ก็มันจะตีกันเราก็ห้ามอ่ะนะ มันจะยิงกันเราก็ห้ามขอไว้
แม่ตีใหญ่ยังไม่ตายใช่ไหมไปอยู่ที่ไหนตอนนี้ ไม่ตายอะไร
ตาม กรอบ กฎหมายที่ให้ไว้
ผู้ต้องหาจะให้การยังไงก็ได้
ภาษาอังกฤษได้ไหม เราไม่ได้ที่อะไรเลยภาษาอังกฤษ
สูงที่สุดของนักแสดงคืออะไร รางวัล
แต่คนชอบมีเรื่องสมัยก่อนอ่ะแม่งมองหน้าปุ๊บอ้าวทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยติด
ถ้ามึงตายกูจะเสียใจแต่กูตายแล้วมึงก็อาจจะบวชเณรให้กูหน่อยก็ได้เพราะเราต้องไปลงนรกด้วยกันอยู่แล้ว
ยังไงต่อครับ
แดงนี่ น่าจะประมาณปี39บ้านผมอยู่ที่กาญบุรีไง ผมซื้อไอ้ทาวน์เฮาส์เก่าๆเขาไว้หลังผมก็กลับไปบ้านเรื่อยแล้วมันก็อดที่จะไปเที่ยวป่าไม่ได้ ชอบไปเที่ยวเขตกะเหรี่ยงเงี้ยไปเที่ยวไม่ได้ไปล่าสัตว์นะ ไปเที่ยวที่แม่น้ำอมราพอเข้าไปมันจะมีแม่ทามี่ท่าน พลจัตวาโอลิเวอร์รับผิดชอบอยู่แล้วเข้าไปอย่างนี้ ก็ไปเจอแดงมันก็เกิดปัญหาแดงก็บอกว่า มันมีเสี่ยทำไม้คนหนึ่งเนี่ย แม้แต่ผมเนี่ยเข้าไปช่องทางนี้มันยังโค่นไม้ขวางทางเลย มันไม่ให้ใครใช้เส้นทางมันว่ามันเอาแทรกเตอร์ไถแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้แดงมันก็คงข้ามไปเที่ยวบ้าง ไป ซื้อสัตว์ป่าบ้างอะไรบ้างเงี้ย มันก็ ไม่ให้ผ่านเส้นทางคือข้ามเข้าไปเขตกะเหรี่ยงเนี่ย แม่นไม่ยอมให้ผ่าน ผมเข้าไปมันโค่นต้นไม้ขวางนะ
หมายถึงตัวท่านนะ
ใช่ผมเข้าไปเนี่ยขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยพอผมจะออกเนี่ยมันโค่นมันเอาเลื่อยโค่นต้นไม้ขวางผมเฮ้ยต้นไม้แม่โดนโค่นขวางผมก็ทิ้งรถผมก็คานตามร่องห้วยไปเจอบ้านกะเหลี่ยงผมก็รู้จักนะ เข้าไปในโน้นมันพกปืนไม่ได้ปืนยาวไปไม่ได้อาจจะแอบไปได้แค่ปืนสั้นนะ แต่มันรับมือมันไม่ไหวแน่ในโน้นมันใช้อาก้า RPG กันทั้งนั้นนะ ผมก็ไปยืมปืน M16 กะเหลี่ยงครับบอกมีปืนไหมขอยืมหน่อย <laughs> เดี๋ยวมันมาล่อผมเขาให้ปืน M16 มาก้าวหมดสภาพแล้วมีลูกไม่กี่นัด
ครับ
เราก็จ้องมันก็ฉายสปอตไลท์ตามหาผมนะผมทิ้งรถอะ
ครับ
แต่ก็หาไม่เจอ เราตั้งแต่นั้นมาปืนสั้นผมเนี่ยมาติดศูนย์เรืองแสงหมดเลยนะ เพราะเล็งหัวมันเนี่ยมันเล็งไม่ถูกอะเกิดยิงไม่ถูกเดี๋ยวมันสวนกันมันใกล้ระยะมันใกล้ไง ไอ้แดงไปเจอสภาพเดียวกับผมนะ
ก็คือไปได้แต่กลับแล้วโดนขวาง
ไปแล้วมันก็โดนขวาง
ไอ้เดี๋ยวผมถามหน่อยถ้าเกิดว่าสมมติเราขี่มาเขาเอาเลื่อยขวางปุ๊บถ้าเราไม่ลงจากรถแล้วหลบเราจะเกิดอะไรกับเรา
มันก็จะยิงใส่รถเราสิ
เอ้าไม่มีเหตุผลอ่ะ
ก็มันไม่ให้ไปพื้นที่นี้ไง มันไม่ให้ไปพื้นที่นี้ไง
อ๋อเหตุผลคือเขาก็เตือนตั้งแต่ทางเข้าแล้วว่าไม่ให้เข้า
ไม่ให้เข้าเขาไม่ให้ใช้พื้นที่
เหมือนมันมีป้ายบอกอยู่แล้วถูกไหม
มันไม่มีป้ายบอก
แต่ว่ารู้กันเองอะแหละด้วยความเป็น
เป็นทางที่เขาตัดสำหรับลากซุงไง
สำหรับธุรกิจเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ธุรกิจเขา
อ๋อแต่นี่ชาวบ้านที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ขี่ไป
ไม่ก็เป็นทางที่ชาวบ้านเขาใช้อยู่เดิมแล้ว
อ๋อแต่มายึด
ครับมันเกิดปัญหาตั้งแต่ผมเป็นสารวัตรด่านมะขามเตี้ยแล้ว ผมก็ไม่ให้ออกไม่ถูกต้องผมก็ไม่ให้ออกมาเนี่ยนะ ไอ้แดงก็เลย ในเมื่อมึงกวนตีนอย่างนี้กูก็ไม่ให้มึงเอาไม้ผ่านที่กูบ้างแต่นี้ที่แดงเนี่ย
อ๋อ
หมายความว่าเขาเป็นชื่อไร่สุดสยามแดนสยามอะไรไม่รู้บ้านมันอยู่ซ้ายมือเข้าไปข้างในแล้วก็หน้าไร่มันก็ยาวไปแล้วข้ามพาดไปอย่างนี้แต่ทางมันจะผ่านที่ไอ้แดงไอ้แดงก็ไม่ให้ผ่าน
อ๋อคือตอนฉันไปที่เธอเธอไม่ให้ฉันผ่าน
แดงก็ไม่ให้ผ่าน
เธอมาที่ฉันฉันก็ไม่ให้ผ่านเหมือนกัน
ไม่ให้ผ่าน
อ๋อแสดงว่ามันมีเหตุผลในการทะเลาะกันมันไม่ใช่ว่าต่างคนต่างแอคอาร์ตมันมีเหตุผล
ฮะ ใช่ฮะ
มีเหตุและผลรองรับอยู่ครับ
ครับ เฮ้ย ก็มี เขาไอเสียทำไม้เนี่ยนะ
ครับ
อีกคนเขามีสามพี่น้อง สองคนโตดีแต่คนเล็กนี่ จะนิสัยแบบคุมลูกน้องไม่ได้หน่อย ก็ไปทะเลาะกัน แต่นี่แดงนี่เขาแบบปากเขาไม่ค่อยระวัง แม่นก็ยิงกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็เป็นคนใจถึงอะไม่กลัวใครอยู่แล้ว
แม่เป็นคนมันไม่กลัวใครเป็นคนไม่กลัวใครไงเราก็บอกเฮ้ยแดง มึงระวังนะ ก็เตือนมันบอกมัน หลังจากนั้นเนี่ยผม นายเรียกตัวผมมา บอกนายมีภารกิจอะไรผมจะไปอยู่ตำแหน่งไหนก็ช่างตั้งแต่ไปอยู่ภูธรเนี่ยผมจะเป็นชุดปราบมือปืนรับจ้างและผู้มีอิทธิพล
ครับ
เสมอมาตลอดมานะครับ
ครับ เดี๋ยวนะฮะงานท่านสมมติว่าท่านถูกส่งไปลงสารวัตรตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้แต่เวลามีภารกิจลับๆเนี่ยเขาจะดึงท่านกลับมา
ใช่ไม่ฮะเขาตั้งคำสั่งอยู่แล้วครับตั้งคำสั่งอยู่แล้วผมจะย้ายไปอยู่ประจวบเพชรบุรีราชบุรีนครปฐมผมจะมีชื่ออยู่ในคำสั่งปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างอยู่เสมอ
เฉพาะ อ๋อโอเคครับ
เขาก็เรียกผมมาว่า นายมีภารกิจอะไรครับ ให้ฟาดไอ้แดง
อืม
เราก็บอก ผมไม่ขวางนะ แต่ว่าผมทำมันไม่ลงอ่ะ เพราะพี่คงเดชเขาฝากเรามา
ครับแล้ว
ไอ้แดงมาก็เอาคมแฝกทุบหัวก็ตายแล้วคือเรียกมันมาเมื่อไหร่มันก็มาแล้วจะไปทำมันทำไม
ครับ ใช่ คือเหมือนกับเขาก็นับถือท่านด้วย
มันก็นับถือ
ตัวเป็นใช่ใช่
มันก็นับถือ
ครับ
เมียเขาก็เคยเห็นผมนะเมียเขาโดนยิงเจ็บไปแขนหรือนิ้วขาดก็ไม่รู้นะ
ครับ อืม
ผมบอกว่ามันมีเรื่องอะไรบอกมันเป็นผู้มีอิทธิพล มือปืนรับจ้างไอ้แดงนี่เข้าสองบัญชีเลย
ครับ
คือเขาเคยเป็นมือปืนมาทางภาคตะวันออกนะ เราก็ไม่
มาเข้าเป็นผู้มีอิทธิพลด้วย
ครับและผมก็อยู่ประจวบผมไม่ได้อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนี่มันอยู่กาญจนบุรีที่คือเราปฏิเสธ
ครับ ครับ
ไม่ให้เขานั่นเราก็เอ้ยไม่ดีไอ้แดงเดี๋ยวตายแน่ถ้าอย่างนี้มึงตายแน่
ครับ
เราบอกแดง แดงทำได้สองอย่างนะ กลับไปอยู่ถิ่นเดิมมึงเถอะ หรือไม่งั้นก็บวชซะ มันก็ไม่กลัวตายนะมามึงไม่กลัวตายก็ ถ้าตายก็ จะว่ากูไม่เตือนไม่บอกนะ หลังจากนั้นไอ้แดงก็โดน เลย
ครับ
โดน RPG โดนอาก้าไอ้แดงขับรถ
ครับ ถ้าในข่าวจะเป็นเหมือนปาเจโร่
มันมีรถน่ะรถปาเจโร่มันจะมีกระบะคันและปาเจโร่คันพอออกมา
ครับครับ ครับน่าจะเป็นในข่าว ครับ
วันนั้น
เดี๋ยวท่านเอาก่อนพี่แดงตายเป็นลูกน้องก่อนไหมที่ท่านเล่าให้ฟังเป็นลูกน้องเอาเหตุการณ์นั้นก่อนท่านเหตุการณ์
ลูกน้องก่อน เขาจะยิงไอ้แดงตอนนี้เวลาไอ้แดงออกจากเป้าหมายมามันก็จะต้องมันโทรศัพท์สัญญาณโทรศัพท์ใช้ไม่ได้เขาชี้เป้าอะรถไอ้แดงออกไปแล้ว
ครับ ครับ อ่าแต่ไม่รู้หรอกว่าใครขับถูกไหม
ไอ้แดงเนี่ยพอ มันออกจากหินสีจากไล่มันมาเนี่ย ถ้าเลี้ยวซ้ายมันจะออกห้วยน้ำขาวไอ้จุดที่ผมเอา ไปตีไอ้ที่หลุดเดี่ยวเข้าไปในกองกำลังอะนะ
ครับครับ
ตรงนั้นหรือถ้ามันเลี้ยวขวาเขาจะไปออกด่านมะขามเตี้ยแต่ไอ้แดงนี่ระวังตัวถ้ามันออกขวาด่านมะขามเตี้ยเดี๋ยวเขาดักยิงตรงนั้น
ครับ
มันก็เลยออกซ้ายพอออกซ้ายมาถึงบ้านห้วยน้ำขาวก็เลี้ยวขวามามันทาง ซอกเขาหุบเขาอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้แดงก็โดนยิงเขาก็ไปเอา กองกำลัง ซึ่งมันติดอยู่แล้วที่นั่นเนี่ยใครยิงกันก็เดินข้ามแดนไปมันเดินข้ามกันไปข้ามกันมาอยู่แล้วยิงด้วย RPG มั้ง
ครับ
รู้สึกไอ้แดงปวดท้องมั้งวันนั้นเนี่ย
อืมดวงยังไม่ถึงคาด
ปวดท้อง ไอ้แดงไม่ได้มาลูกน้องเลยตายแทน
อ๋อเพราะว่า
ลูกน้อง
คนชี้เป้าเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่ามีใครในรถบ้างแต่รู้ว่าเป็นรถพี่แดง
รถพี่แดงออกมา
อ่า
รถแดงออกมาปุ๊บมันก็บอกเอ้ยเป้าหมายออกไปแล้วไอ้ทางนี้ก็รับต้องถ่ายทอดสัญญาณกัน
ครับครับ
ไอ้คนนั้นส่งมาปุ๊บก็ต้องมาอีกคนหนึ่งที่บ้านห้วยน้ำขาวห้วยน้ำขาวก็ยิงมาเงี้ยยังไงมันก็ตายมึงไปซ้ายก็ตายไปขวาก็ตาย
อืมเขาจะเอาให้ได้
เข้าใจไหมครับ ไอ้แดงก็ตายแดงก็ประกาศ
เอาวันนั้นลูกน้องตายพี่แดงยังเผอิญปวดท้องยังไม่ถึงคาด
ลูกน้องตาย เดือนไม่ถึงคาดแดงก็ประกาศจะล้างแค้น
อ๋อยิ่งหนักเลยคนนี้
จะล้างแค้น หลังจากนั้นไม่นานไอ้แดงก็ตาย ที่ตายก็มันเจอเขาโบกรถอะลงไปถามเมียเขาไม่ตายเนี่ย
ครับ ครับ
พวกโบกรถทัก แดงนี่เขาอยากจะรู้จักกับตำรวจอะไรอยู่แล้ว <laughs> มาเนี่ย พวกทักก็ยิง
อืม
พอเข้าใจป่ะ
ครับ
ถามว่าคนยิงเนี่ยก็ ตายไปคนแล้วนะ ตายไปคนแล้วคนยิงเจ้าแดงเนี่ยตายไปคนแล้ว
ครับ
อีกคนก็อยู่ในเรือนจำอยู่
อืม
คดีอื่นนะคดีอุ้มฆ่ารับงานไปก็
ครับ
ดู
แสดงว่าไม่ธรรมดา
สองอีกคนก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต <laughs> เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาเนี่ยนะ คนที่ขอให้ยิงเนี่ยนะต้นเรื่องก็เสียชีวิตไปแล้ว ก็ถ้าเกิด ลูกมันก็น่าจะรู้มั้งว่าใครจ้างหรือว่าอะไรอย่างไงอย่างเงี้ยขอบอกไม่ชัดเจนนะมันไม่ใช่งานลักษณะ
ครับ
ไม่ใช่งานผมนะไม่ใช่งานผมอะแต่ถามว่าบอกชื่ออะไรได้หมดอะทุกคนอะนี่คือแดงก็ไปสิ้นชื่อที่นั่นไม่ใช่พวกกลุ่มตะวันออกไปตามฆ่า
ครับ ครับ อืม จริงๆแดงโคกปีบโคกปีบมีปราจีนไหม
ไม่รู้ปราจีนบุรีมั้ง
อ๋อแต่มาอยู่ที่การนะแล้วก็อ๋อ พอมาฟังเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยมันก็มีเหตุนะครับจริงๆผมนึกว่าเอ๊ะคนเรา คนนั้นซ่าคนนี้อยากเป็นใหญ่ใช้อิทธิพลพอมาฟังแล้วอ๋อมันมีสาเหตุนะเราขึ้นไปโดนปิดคุณเอาต้นไม้ขวาง
มีสาเหตุ
มันก็คนเราโดนมาแต่นี่คุณจะผ่านที่ผมผมก็ไม่ให้ผ่านเขาก็มีเหตุผลของเขา
มันผลประโยชน์มันสูงไง
ครับ
เขาทำไม้สัมปทานถูกต้องและเขาจะเอาไม้ออก แต่มันผ่านไล่แดงเนี่ย
ครับ
และมันก็ไม่ให้ออก
อืม
เขาจะต้องตัดทางใหม่เนี่ยมันเสียอีกกี่ล้านนะ
อืม
ตัดทางใน มันจะออกมันไม่ได้ช่องทางมันก็มีมาแต่ดึกดำบรรพ์แล้วตรงเนี้ยเขาเรียกช่องทางหินสี
ครับ
ช่องทาง PMT ไอ้ตรงห้วยน้ำขาวช่องทางพุน้ำร้อน
ครับ
ก็3ช่องทางตรงจุดนี้นะฮะแล้วก็ไปทางโน้นก็เป็นตะโก ตะโกบนตะโกล่าง
ก็ถือว่าโอ้ท่านได้กับครั้งหนึ่งนะได้ คุกคีอยู่กับแดงโคกปีบได้ดี
ไม่ได้คุกคีเขาฝากมาก็ไม่ให้ผมไปฟัดมันเท่านั้นแหละ
ฝาก
มาเนี่ย
คือคุกคีว่าถ้าไม่ฝากมาก็ไม่แน่อาจจะ
ไม่ฮะคือผมมาเนี่ยใครจะเป็นคนประวัติผมไม่ว่านะคุณจะเป็นมือปืนหรือจะเป็นนักเลงอะไรมาแต่คุณมาอยู่ในความปกครองของผมเนี่ย
ครับ ท้องที่เรา ครับ
อย่าไปกลางอย่าไปรังแกชาวบ้านแต่ผมจะเตือนบอกจะเป็นมือปืนมา700ศพหรือจะเป็นเจ้าพ่อมาจากไหนเนี่ย
ครับ
อยู่ในเขตผมเนี่ยทุกคนมีค่าเท่ากัน ผมดูแลหมด
อืม
คือถ้าผมตั้งจุดสกัดเนี่ย ถ้ามีเหตุผลว่านี่เขาออกมาจากไร่มันไกลผมก็อนุโลมให้พกปืนแต่ถ้าเป็นนักเลงเป็นมือปืนหรือผู้มีอิทธิพลผมจับหมดนะ
ครับ
จะมีนามบัตรใครใหญ่ยังไงผมก็จับหมดนะ
ครับ
มา
ก็แสดงว่าท่านก็ใช้ดุลพินิจ
ใช่ฮะ
ใช้ดุลพินิจไม่ได้มั่วซั่ว
มาถ้าเขามีความจำเป็นก็ไม่ว่ากัน
ครับนะครับจบเรื่องพี่แดงโคกปีไปแล้วนะครับก็ต้องขอเข้ามาดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตด้วยนะครับแล้วก็บุคคลที่เราได้เอ่ยอ้างอิงถึงด้วยนะฮะก็เป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียนทีนี้มาถึงคดีใหญ่เลยอันนี้ของท่านเลยเล่าตาโอ้โหจริงๆเล่าตาเนี่ยเป็นลูกน้องขุนส่าที่ผมทราบข้อมูลมา
ฮะ ครับ
เป็นเหมือนกับพอขุนส่าโดนจับก็เป็นเล่าตาขึ้นมาแทน
ครับ
ท่านไปทำที่ท่าไหนฮะถึงพิชิตได้ครับ
มันเป็นภารกิจอยู่แล้วนะพอใครมาอยู่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเนี่ย เล่าตาก่อนนะเล่าตาเนี่ย เขาเป็นเพื่อนกันกับขุนสา
ครับ
เป็นเพื่อนกันนะเหมือนกับ มือขวามือซ้ายอะไรเงี้ยนะเขาเป็นสหายร่วมรบกันกับขุนสา นะฮะเจ้ายอดศึกนี่ยังถือว่าเป็นระดับรองลงมานะครับ
ครับ
พอเล่าตาเนี่ยหลังจากที่ขุนสาเขาไปอยู่กับพม่าเล่าตาเขาก็มาตั้งชุมชนเขาอยู่ในเขตไทยอ่ะเป็นดอยเวิ้งเลย ลูกชายเล่าตาก็เป็นกำนันชื่อท่านกำนันวิจารณ์แล้วก็ลูกสาวเป็นนายกอบต.
อืม
แล้วก็ลูกชายอีกคนนึงก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
โอ้
นี่เล่าตาเนี่ยสมัยท่านพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์เนี่ยเคยจับกุมเล่าตาทีหนึ่ง เล่าตาก็ หลุดศาลสั่งไม่ฟ้องยกฟ้อง
ยกฟ้อง อันนั้นดูข่าวอยู่ครับ
ก็เป็นภารกิจที่ได้รับมอบหมายมา ว่าจะต้องจัดการ สกัดกั้นยาเสพติดคือเล่าตาเขตหลังเขาเล่าตาไปคือเป็นเขตของพันเอกจลโบมั้งนะฮะ เล่าตาเหมือนเป็นผู้นำจิตวิญญาณ ตัวแกก็จะยังไม่ได้ค้านะแต่ว่าลูกค้าลูกที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน ลูกน้องเนี่ยค้า เวลามาเขาก็มีค่าบูชาครูให้เล่าตาเหมือนเสือฝ้ายอย่างเงี้ยมีค่าบูชาครูให้ ผมก็เปิดยุทธการเอากำลังขึ้นไปค้นเพื่อพิสูจน์ทราบเพราะใครจะไปจับเล่าตาเนี่ยจับไม่ได้เนื่องจากเขามีกล้องวงจรปิดตั้งแต่ปากทางตั้งแต่ปั๊มน้ำมันเขาทางขึ้นดอยเข้าไปเนี่ยเขารู้ตัวก่อนแหละเขารู้ตัวก่อนแหละ ก็เอากำลังไปเอากำลังขึ้นไปค้นบ้านเขาผมก็ไปนั่งคุยกับเขาเนี่ยก็ศรัทธาเขาหนึ่งเขาอายุมากกว่าเราก็เจก เรียกเขาอาเจกอะ
ครับ
อาเจกผมก็ชื่นชมอาเจกนะสู้รบตบมือมาเยอะเลยอะไรเลยเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ยาเสพติดมันยังระบาดแล้วก็ประเทศไทยเราเดือดร้อนเลยเขาหาว่าเป็นทางผ่านยาเสพติดเป็นฮับยาเสพติดขอให้ท่านเลิกเถอะ คุยกับท่านเพาะนะมีรูปมีคลิปไม่รู้ใครถ่ายไว้บ้างก็ไม่รู้นะว่าขอให้เลิกเถอะ เพราะผมศรัทธาท่านท่านก็นักรบ ผมก็ชอบ เขาบอกว่าก็ บอกถ้าเจกไม่เลิกเนี่ยเราต้องเจอกันนะ เจกไม่เลิกเราต้องเจอกันนะ
ขณะที่คุยกันวันนั้นเขาได้ปฏิเสธไหมมันเขาไม่เกี่ยวนี่
เขาก็ไม่ปฏิเสธนะผมว่าเขานักเลงนะ
<laughs> เขาไม่ปฏิเสธด้วย
เขาไม่ได้ปฏิเสธแล้วก็นั่นอะไรเขาก็
อ๋อ ไม่ได้แก้ตัวด้วยแล้วก็นั่งฟังเฉยๆใช่ไหม
นั่งฟังเขาว่านั่งด้านโน้นผมก็นั่งด้านนี้ลูกน้องก็ขึ้นไปบนบ้านกันไป แต่เราไปพิสูจน์ทราบว่าบ้านใครอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไงอย่างเงี้ยรู้หมดนะฮะ หลังจากนั้นเขาก็ไม่เลิก ตัวเล่าตาเองเนี่ยไม่ได้สัมผัสของแต่ว่าตัว ลูกชายเขาที่เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะส่งของมา เราจะรู้เวลาจับได้เนี่ยของลงมาล้านเม็ด2 ล้านเม็ด3 ล้านเม็ดมันผ่านช่องทางไหนขยายผลก็จะรู้เอ๊ะไม่เลิกเนี่ย เราก็เลยต้องหาทางจับเล่าตาได้กับจัดชุดเขาเนี่ยนะ ก็ผมก็ได้ท่านผู้การพรชัยผู้การพรชัยจะเกษียณแล้วเนี่ย พรชัยเป็นผู้การปส3คุมภาคเหนือแล้วก็ ผู้กำกับโอผู้กำกับโอแล้วก็ ไอ้รองตีตอนนี้เป็นผู้กำกับอยู่ บอกเฮ้ยต้องหาทางเพราะว่าท่านรัฐมนตรีสั่งว่าต้องจับเล่าตาให้ได้เนี่ยจะทำยังไงท่านรัฐมนตรียุติธรรมท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา
ครับ
มันจะจับได้ไงมันต้องดูไปดูลู่ทางแล้วเนี่ยเล่าตาเขามีปั๊มน้ำมันแล้วเขาเปิด กาแฟขายกาแฟดอยอะไรเขาก็ไม่รู้นะ
ครับ
และเล่าตานี่เขาอายุ70กว่าแต่เขาแข็งแรงนะแล้ว ก็ไปได้สายเขาเปิดเรื่องสายเนี่ยเพราะว่าเขาก็คงตอนนี้เขาอยู่ในเรือนจำกันเขาก็คงรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นสายอะนะฮะ
ครับ
ไม่งั้นเรื่องสายนี่พูดไม่ได้เลย ก็ไปจ้างสาย500,000 ผมก็มาคอมเมนต์สายว่า ถ้าจะเกี่ยวเล่าตาติดเนี่ย ต้องโชว์นม ไอ้สายนี่ก็ อกใหญ่อะ
ครับ
หนูไม่ต้องใส่เสื้อในนะแล้วเปิดกระดุมเม็ดบนนะแล้วเองก็ไปนั่งกินกาแฟนะเดี๋ยวเจอเล่าตาเดี๋ยวมึงเกี่ยวติด นะ ก็ไปสั่งกาแฟ เล่าตาติดจริงๆติดเบ็ดติดเบ็ดปุ๊บก็นัดเจอสาย สายมาบอกนะ
ครับ
ว่ามันจัดการหนูแหละ แล้วก็จะเลี้ยงหนู
อืม
ก็ให้ไอซ์มากิโล บอกฮะ เล่าตาให้มึงจริงๆอะบอกให้เขาอยากจะให้หนูมีอาชีพมีรายได้
กิโลเลยนะโอ้ท่านผู้ชมมากิโลนี่
ไม่ใช่กิโลหนึ่งสำหรับเล่าตานี่มันขี้พืช
ใช่ใช่แต่สำหรับ วัยรุ่นเนี่ยเขาขายกันเป็นกำๆเองนะกิโลนี่ถือว่าเยอะสำหรับในหมู่วัยรุ่นนะ
ใช่ใช่ กิโลหนึ่งเอามาให้มากิโลหนึ่ง
แต่สำหรับตำรวจเนี่ยคือเล็กน้อย
ในสายตากองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดนี่กระจอกมากกระจอกมากต้อง100
ครับ
กิโล
ครับ
มาเนี่ยต้อง100 กิโลกิโลเดียวนี่กระจอก เราก็ได้สายคนนี้มาเป็นพยาน
ครับ
ได้ของกลาง ก็เสียไปอีก100,000รวมเป็น 600,000ก็ออกหมายจับเล่าตาได้แล้วตอนนั้นมันก็จะประมาณเดือนกรกฎาแหละสิงหากันยาผมจะเกษียณแล้วผมเกษียณเนี่ยวันที่30กันยาไง
ครับ
ออกหมายจับเล่าตาได้แล้วลูกน้องก็เลยบอกนายขึ้นไปจับเลยไหมที่บ้านได้เลย บอกว่าเล่าตาเนี่ยมันยังไม่ใช่คนค้านะ คือหมายความว่าเขาเป็นผู้นำจิตวิญญาณแล้วแต่ตัวค้าเนี่ยคือลูกชายผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะฮะ
ครับ อืมครับ
ทำไงมันจะจับได้ยกกวน ก็สั่งซื้ออีก10กิโลโดยบอกว่าไอ้กิโลเนี่ยเดี๋ยวรอไปขายที่สิงคโปร์มาเลก่อนได้ทุนมาแล้วก็จะมาซื้ออีก10กิโลสั่งอีก10กิโล สายเขาบอกว่าให้รอก่อนใจเย็นๆรอไอ้เรวัตนี่เกษียณก่อน
เพราะวันนั้นเพิ่งคุยกับท่านเรวัตอยู่ว่า
ใช่ครับ
ไม่อยากให้มีอีกนะอย่าให้ผมรู้นะอย่าให้ผมเจอนะ
ครับผมว่าเขาก็ใจนักเลงนะเขาก็ใจนักเลงนะว่ารับปากเราแล้วเนี่ย
เขาก็นักเลงเขาก็รักษาคำพูด ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวรอไอ้เรวัตมันเกษียณ
อืม
ตอนนี้มันผมเกษียณเนี่ยมันไปเจอสมหมายไงก็พอๆกันแหละ <laughs> สมหมายกองวิสัยสุขอะ
เดี๋ยวก่อนนะ เราต่างก็คิดในใจเฮ้ยเรวัตอยู่ปปสว่ะ
ใช่
ช่วงนี้อ่ะรักษาคำพูดไว้เรานักเลงไว้เรารับรักษาสัจจะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพอเรวัตเกษียณปุ๊บเราส่งชุดใหญ่
ใช่
ปรากฏว่าท่านเกษียณปุ๊บเจอสมหมายกองวิสัยสุขโอ้
สมหมายกองวิสัยสุขไอ้เนี่ยไม่ต่างกันหรอกมาเนี่ยนะ
ไม่ได้ต่างกันเลย ครับ
ผมก็เกษียณไปแล้ว
ครับ
เกษียณไปปุ๊บ ไอ้สายก็มาบอกว่า นาย มันนัดส่ง10กิโลเฮ้ยโอ้โหเข้าท่าถ้า10กิโลถ้าจับเหล้าตากิโลเดียวนี่ มันทุเรศอ่ะมันทุเรศอ่ะถ้า10กิโลก็โอเคหน่อย
ใช่ ครับ
ผมเกษียณท่านสมหมายเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้บัญชาการยาเสพติดต่อนะก็วางแผนกัน
คาบเกี่ยวกันเลย
ผมเกษียณไป10 กว่าวันแล้ว10 วันแล้ว
ครับ คาบเกี่ยวกัน
สมหมายก็เอ้ยเดี๋ยวกำลังขึ้นไปจับกันนะ ไอเราก็เป็นห่วง เพราะวันที่เราไปค้นเนี่ยเล่าตาเนี่ยเขา จะเป็นคนปืนติดตัวตลอดเวลาย่ามเล็กๆอ่ะเหมือนย่ามชาวเขานะเขามีปืนก๊อกนะแม็กเขา
ครับ
4-5 ตัวนะในนั้นน่ะ
ครับ
ปืนกล็อกเนี่ยมันน่ากลัว ปืนกล็อกเนี่ยน่ากลัวถ้าปืน11นี่ไม่น่ากลัวละนะฮะเพราะมันหนึ่งกระสุนน้อยแล้วกว่าจะยิงแม่นต้องปลดเซฟนะ ผมก็เอากำลังไปกับไอ้ผอ.สิทธิศักดิ์ผอ.โหน่งเกษียณแล้วเหมือนกันแต่ผมได้รับแต่งตั้งให้เป็น ที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในการปราบปรามยาเสพติดและเป็นที่ปรึกษาปปส.สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้เป็น ที่ปรึกษา
ตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่นะฮะ ผมก็ขึ้นไป อยู่ที่เมนเหนือหมู่บ้านเล่าตามาทางอำเภอเนี่ยมันจะมี ด้านนี้จะมีเมนกลางหมู่บ้านน่ะเอ๊ะจะไปหลบตรงไหนได้วะเดี๋ยวชาวบ้านมาเห็นก็เปิดใต้ถุนเมนนี่แหละว่าอยู่มีตะแกรงแล้วก็หลบใต้ถุนหน่อย
ศพอยู่ข้างบนเนี่ยนะที่เผาศพใช่ไหม
ไม่ใช่ที่เผาศพอยู่บนแต่ไม่มีศพไม่มีชาวบ้านแต่ถ้าเอารถไปแอบเนี่ยเดี๋ยวมันไม่เห็นรถไง
แต่ท่านไปอยู่ข้างล่างเนี่ย อ่า
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวทิ้งผมอยู่งี้ผมจะได้
ครับครับ
control วิทยุได้กับชุดที่ไปนั่นเราวาง sniper บนเนินแหละมองไปที่ร้านกาแฟเนี่ยเห็นหมดใครเคลื่อนไหวอะไรยังไงเนี่ยเราก็
ครับ
control สั่งการได้นะฮะ ก็เอากำลังใส่รถตู้ชุดสยบไพรีใส่กำลังไปบอกชาร์จต้องเร็วนะและปืนทุกกระบอกเนี่ยต้องออกเลยนะเพื่อกันเขาสู้ไงเพราะลูกน้องเล่าตาเนี่ยมา
ครับ
เขาก็เอาคนมาดูเป้าหมาย ก่อนจะส่งมอบเขาระวังมาก ระวังมาก ดู เล่าตาก็ออกมาเมียก็ออกมา
แต่ท่านตรงนี้ผมว่าท่านผู้ชมสนใจฮะขอนิดนึงครับท่าน ที่ท่านบอกว่าก่อนจะส่งมอบเขาระวังมากเนี่ย
ครับ
ท่านลอง ขยายความพฤติกรรมของเขาหน่อยนะเผื่อตำรวจดูรายการอยู่จะได้รู้ว่าพฤติกรรมพวกที่มันระวังตัวเนี่ยมันทำถึงขนาดไหนบ้างท่านลองอธิบายนิดนึง
ก่อนเขาจะโผล่ตัวเนี่ย
ขยายความหน่อย ครับ
มันจะมีลูกน้องมาดูก่อน ลูกน้องเขามาดูก่อนว่ามีใครอยู่แถวนั้นไหม
ก็มองรอบๆปั๊มมองไป
ครับ ขับรถออกไปดูซ้ายดูขวาหน่อยว่ามีตำรวจไหมไอ้ชุดข้างบนก็บอกนาย แย่แล้วน่าจะชุดลูกน้องเล่าตาหรือชาวบ้านก็ไม่รู้มาเห็น3คนบอกมึงเอาปืนจี้ไว้ก่อนเลยมัดไว้ก่อน เอาผ้าเทปปิดปากก่อนผ้าเทปที่พัน
ไอ้ชุด sniper ข้างบนมีคนมาเจอซะก่อน
ไอ้ชุดข้างในมีคนไปเจอ sniper ข้างบนแล้ว
ครับ
ให้ยึดไว้ก่อนมัดไว้ก่อนมัดเสร็จก็ปิด ปิดเสร็จก็มัดเข้าไว้ไม่เป็นไรแล้วกูรับผิดชอบ พอมัดได้มันก็เอารถออกไปสกรีนซ้ายดูซ้ายดูขวาดูงี้ไม่มีเล่าตาจะมาเอาเมียโผล่มาดู
โอ้โหเมียอีกรอบอีก
เมียอีกรอบกว่า กำนันวิจารณ์ออกมาอีกรอบหนึ่งลูกน้องมาด้วยไอ้กำนันวิจารณ์ลูกชายเล่าตาคนโตนะ
ครับครับ ครับ
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านมาโอ้โหเฮ้ยมันหลายขั้นตอน
โอ้ก็จะส่งนี่นะก็จะส่งแต่ละรอบนะ
ครับ ครับกว่า
เนี่ยใครที่เป็นตำรวจดูนะฮะอันนี้ที่ท่านเล่าเนี่ยมันเป็นบทเรียนที่ดีเลยนะครับ
ครับ กว่าเล่าตาจะโผล่มาเนี่ยมาเจอสายเนี่ยนะก็บอกว่า
ครับ
ของมาแล้ว เอามาไว้แล้ว ตัวออฟฟิศปั๊มเขาในรูป
ครับ
เนี่ยนะ
ครับ
แถบขวามือออฟฟิศเขาอยู่ตรงนั้นแหละได้ของแล้ว ถ้าได้ของส่งที่สายมันก็จะจับได้แต่คนที่มาส่งคนอื่นก็ต้องบรรยายพฤติการว่าร่วม แต่ไปเจอของข้างๆปั๊มเขาเนี่ย ที่จะส่งมอบถือว่าอยู่ในความครอบครองเขา ก็เลยจับได้ทั้งเล่าตาเมียเล่าตากำนันวิจารณ์และลูกชายไง
บรรยากาศตอนเข้าไปชาร์จตอนนั้นมีการต่อสู้ขัดขืนไหมครับ
ไม่ได้ต่อสู้ฮะ ชุดสยบไพรีเปิดรถตู้2 คันวิ่งแถเข้าไปเหมือนจะไปเติมน้ำมันก็เปิดพาเข้าไปก็หยุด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 นี่ตำรวจใส่หมวกไอ้โม่งชุดลบเต็มที่ก็ไม่ได้นั่น ผมก็ชาร์จเข้าไปเคลียร์เรียบร้อยเอาเล่าตากับเมียมาขึ้นรถเรียบร้อย คุมกำนันวิจารณ์ลูกชายเรียบร้อย ผมก็ถอย
ท่านได้พูดกับเขาไหมว่าอ้าวไหนรับปากกันแล้วไง
ไม่ก็บอกเจกจำผมได้ไหม
ครับครับ
ผมทำตามที่พูดเท่านั้นเอง ทำตามที่พูด
จริงๆเขาก็ทำตามที่พูดนะเขารอท่านเกษียณแล้ว
เขาก็นักเลงนะผมว่าเขาก็นักเลงนะแต่เราเกษียณแล้ว
ครับ แต่เขาหนีเสือป่าจระเข้แต่เขาหนีเสือป่าจระเข้
ไม่ใช่ฮะเพราะว่ามันออกที่จริงมันออกหมายจับไว้ตั้งแต่สมัยผมไง
ครับ
สมัยผมแหละจะไปทิ้งภาระให้ ท่านผู้บัญชาการสมหมายเขา ก็ช่วยกันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่หนีเสือป่าจระเข้หนีท่านเรวัตเจอท่านสมหมายฮะ
ครับ
เนี่ยนี่มันคือจุดจบของการค้ายาเขา มีสีหน้าหรือว่ามีท่าปฏิกิริยาให้ตอนที่ท่านไปทักทายเขาว่าจำผมได้ไหม
เขานิ่งฮะเขานิ่งโอ้โหนิ่ง
นิ่งใช่ไหม เขาก็นักเลงคนหนึ่งนะท่าน
นักเลงฮะเขานักเลงคือเขานักเลงรุ่นพ่อเราแล้วนะ
ครับ
มานะ น่าจะอายุ 70-80 มั้งผมไม่รู้ว่าอายุท่านเท่าไหร่นะ
ครับ ไอ้ปฏิบัติการตรงนี้มันโยงไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิด้วยไหม เกี่ยวกันไหม
ไอ้นั่นชัยชนะ ใครถือปืนฆ่าให้หมดมันก็เงียบไม่มีเสียงปืน
เงียบเลยนะไม่โต้ตอบ
ครับเงียบ ก็บุกขึ้นไปบนยอดเนินได้ แต่เราไม่บุกตรงช่องที่มันเดินลงนะมันเป็นซอกหินเราไม่บุกขึ้นเนินตรงนั้นนะไอ้ชูก็อ้อมไปด้านโน้นบุกเข้าไป เราก็ยิงไปโป๊ะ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 